การตัดสินพระธรรมวินัย 8 อย่างธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจ เป็นไปเพื่อ ธรรม
गणपति बप्पा मोरया।
ใดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความพอกพูนกิเลสธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความไม่สันโดษ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความ เกียจคร้านธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความ เลี้ยงยาก ซึ่งรู้ว่าธรรมเหล่านั้นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสั่งสอนของพระตถาคต ของพระศาสดา อันนี้เป็นการ ที่เฮาจะวางใจว่าในโลกปัจจุบันนี้เฮาสิได้ยินสิเห็นหลายอย่าง โดยเฉพาะสื่อต่างๆจะเปิดเข้าไป ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ในทุกคนเหล่านั้นกันบ่แม่นเฉพาะศาสนาพุทธบางคนก็เป็นคริสต์เป็นอิสลาม เป็นพราหมณ์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น เมื่อแสดงความคิดเห็นเฮาอย่าทันเผาปักใจเสือไว้จนเกินไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้ข้อคิดพินิจพิจารณาในการตัดสิน ว่าคำของคนเว้านั้น พวกเรานั้นเว้าถูกหรือผิด ถ้าเฮาบ่ได้ยังลงต่อพระธรรมวินัย เฮาบ่ฮู้ได้ว่าถูกหรือผิดมีผู้มาบอก ก็เชื่อเขาโลด ว่าตั้งแต่ว่าผู้นั้นเกิดก่อนเฮา ว่าตั้งแต่ผู้นั้นเป็นผู้เฒ่า ว่าแต่ผู้นั้นเป็นพ่อใหญ่พ่อโตพ่อตาเฮา ว่าแต่ผู้นั้นเป็นนักบวชบวชมาดลอุปัชฌาย์อาจารย์ครูบาอาจารย์เจ้าคณะ เป็นจั่งซั้นไป ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าบ่ได้ให้ไปเชื่อง่ายจังซั่น การตัดสินพระธรรมวินัยเพิ่นต้องไปเบิ่งที่ว่าเอาไปเทียบเคียงว่า บุคคลผู้นั้นกล่าวธรรมเหล่าใด เป็นไปเพื่อความย้อมใจคือให้เพลิดเพลินสนุกสนานในโลกเป็นไปเพื่อความ กอบความทุกข์ บ่แม่นธรรมบ่แม่นวินัย เป็นไปเพื่อความพอกพูนกิเลส เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษเป็นไปเพื่อความ คลุกคลีด้วยหมู่คณะ เป็นไปเพื่อความเป็นคนขี้เกียจ เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยาก นี่บ่แม่นธรรมบ่วินัยบ่แม่นคำสอนพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นเครื่องวัดและพิจารณา ที่เฮาเกิดมาบ่แม่นว่าบวชมาแล้วสิเชื่อคน หลักฐานของพระพุทธเจ้าจริงๆพระพุทธองค์ให้เป็นผู้ที่พิจารณาก่อนจะเชื่อทุกอย่าง การที่พิจารณาบ่แม่นใช้ความคิดเจ้าของอย่างเดียว การที่พิจารณาก็คือยังลงสู่พระธรรมวินัย ยังตัดสินโดยพระสูตรพระธรรมวินัย ก็คือต้องศึกษาพิจารณาซะก่อน ดังเช่นที่ว่านี้ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความปราศจากทุกข์เพื่อสิบ่ก่อทุกข์เข็ญเวรภัยแก่ตนเองธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความไม่พอกพูนกิเลส ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อเป็นผู้มักน้อย บ่คือจะได้ของเขา จนเกินไปธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความสันโดษยินดีด้วยของที่ตนเองมี บ่โลภอยากได้ของคนอื่นธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความ สงัดปราศจากหมู่คณะ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเพียรเป็นผู้ขยัน ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่าย เว้าง่ายสอนง่ายกินง่ายอยู่ง่ายอยู่ง่ายๆ ธรรมเหล่านั้น พึงรู้ว่าเป็นธรรมเป็นพระวินัยของพระศาสดาเป็นคำสั่งสอนพระเจ้า อันนี้ เป็นการเปรียบเทียบ หลักฐานตัวนี้ก็คือ เป็นการ ที่เราจะพิจารณาด้วยปัญญาของตนเอง เพื่อจะได้เข้าใจว่า บางอย่างเราได้ยินมาถูกหรือผิด บางอย่างเราได้อ่านมาคำว่าอ่านนี่ก็คนแต่งหนังสือมีมากมาย อย่าลืมว่าหนังสือก็มีหลายอย่าง คนแต่งออกมาบางเทีก็บางคนมีปัญญาก็แต่งออกมา แต่งออกมาก็อาจจะเพี้ยนจากพระธรรมวินัยไปเพราะเอาความรู้สึกเขาแต่ง เป็นอย่างธรรมดาเพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังผู้อ่านแล้วต้องพิจารณาอย่างลงสู่พระธรรมวินัยให้เข้าใจ เอาไปเทียบเคียงกับพระธรรมวินัย ถ้าถูกต้องแล้วก็จั่งวางใจเชื่อ เพราะจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบ่ให้เชื่อเรื่องใดง่ายๆ ก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานเพิ่นก็บอกว่า เป็นบ่ควรเชื่อเรื่องใดง่าย บ่แม่นเห็นแล้วสิเชื่อโลด บ่แม่นได้ยินมาสิเชื่อโลด ขนาดได้ยินแล้วเห็นกับตายังทันฟ้าวเชื่อ ต้องพิจารณาตรีตรองหาเหตุผล เอามาเทียบเคียงธรรมวินัยของพระเจ้าจั่งเชื่อ เพราะบางอย่างที่เฮาเห็นนั้นอาจจะบ่เป็นความจริง บางอย่างที่เฮาได้ยินมานั้น มันอาจจะบ่เป็นจริง แต่ว่าปุถุชนคนธรรมดาโลกเฮามันบ่แม่นซั่นเด้บัด ลองได้ยินสิ่งที่บ่ดีมานั้น เสริมปั๊บทันที ตัดสินทันที เห็นในสิ่งบางอย่าง บ่ทันได้พิจารณา คันมีผู้หนึ่งไปเว้าต่อก็คือวางใจเชื่อโลด นี่คือคนปัจจุบัน เพราะนั้นจึงเกิดเป็นเหตุที่ว่าคนก็เลยเป็นความว่า ความเคารพยำเกรงนับถือกันมันน้อยลง เพราะคนบ่เข้าใจ บ่ได้พิจารณา บ่ได้เอาธรรมคำสอนพระเจ้าเป็นใหญ่ เอาความคิดเห็นและเอาการที่ตนได้ยินได้ฟังจากคนที่ตนเองเคารพนับถือ ว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่ควรเคารพนั่น เว้าแล้วก็เชื่อโลด ในพระธรรมวินัยพระเจ้าสูงสุดก็เรียกว่า